สวัสดีครับ วันนี้จะสอนมือใหม่หัดเล่นกีตาร์กับเพลงแพ้ความอ่อนแอของวง Silly Fools นะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงคอร์ดมาเล่นในคีย์ง่ายๆนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นมือใหม่เนี่ยสามารถหัดเล่นกับเพลงนี้เป็นเพลงแรกก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นเราจูนสายกีตาร์แบบปกติก่อนนะครับ มาตรฐาน E A D G B E นะครับจูนให้เป๊ะก่อน โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะฝึกจับคอร์ด C A minor นะครับแล้วก็ตรงที่เป็น F เนี่ยผมจะแปลงเป็น F major 7 ให้นะครับคือมันจะฟังละไม้คล้ายกัน สามารถจะพอจะแทนกันได้ก่อนนะครับเพื่อให้การฝึกมันง่ายก่อน แล้วก็มีคอร์ด G นะครับแล้วก็จะมีคอร์ดE minor แล้วก็ D minor ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวฝึกจับคอร์ดกันก่อนนะครับเริ่มที่คอร์ด C นะครับ นิ้วชี้กดสาย2ช่องที่1นิ้วกลางกดสาย4ช่องที่2นิ้วต่อไปสาย5ช่องที่3นะครับตำแหน่งการกดคอร์ดนะครับกดให้ใกล้ใกล้ fret นะครับนี่คือ fret นะเรียก fret นะครับ กดให้ชิด fret แต่อย่าขึ้นข้างบนนะครับอยู่ให้อยู่หลัง fret ไว้นะครับอย่าห่าง fret อย่างนี้ไม่เอานะครับมันจะกดยากนะครับ ชิด fret ทุกนิ้วเลยนะครับหรืออย่างน้อยก็กึ่งกลางช่องก็ยังดี นะครับแล้วก็นิ้วเนี่ยอย่าแบนนะครับให้ยกขึ้นมาสูงๆอย่างนี้ นะครับทุกคอร์ดเลยนะครับนิ้วห้ามพับอย่างนี้ นะครับให้มันตั้งตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าให้นิ้วไปโดนเส้นอื่นที่เราไม่ได้กดนะครับ กดแน่นๆนะครับนิ้วโป้งขึ้นข้างบนได้จะดีมากนะครับ นี่เป็นวิธีกดคอร์ดนะครับC ต่อไป A minor เนี่ยเราย้ายแค่นิ้วนางตัวเดียวนะครับย้ายนิ้วเดียวลงมาอยู่สาย3ช่อง2 A minor นะครับอย่าลืมเปิดนิ้วขึ้นอย่าแบนอย่างนี้นะถ้าแบนมันบอดนะเปิดขึ้น ต่อไป F major 7 เนี่ย นิ้วชี้ไม่ต้องขยับนิ้วชี้อยู่ที่เดิมเปลี่ยนแค่2นิ้วนี้นะครับเป็น สาย3ช่อง2แล้วก็สาย4ช่อง3เรียงเป็นบันไดเลยฮะสาย2สาย3สาย4นะครับเป็นบันไดไปเลย นะครับแต่บางทีผมอาจจะกด ข้างบนด้วยเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกันนะครับอย่างนี้ก็ได้กด3นิ้วง่ายๆหรือจะกด4นิ้ว เพิ่มสาย5ช่องที่3เข้ามาก็ได้เหมือนกัน F major 7 นะครับ ต่อไปคอร์ด G นะครับ นิ้วชี้สาย5ช่อง2นิ้วกลางสาย6ช่อง3นิ้วนางสาย1ช่อง3โก่งขึ้นสูงๆ นี่คือคอร์ดในช่วงแรกที่เราจะใช้นะครับแล้วก็ช่วงหลังจะมีคอร์ดE minor เข้ามานะครับ E minor ก็สาย4สาย5ช่อง2ง่ายๆนะครับ2เส้นสาย4สาย5ช่อง2แล้วก็มีคอร์ด D minor นะครับ สาย1ช่องแรกสาย3ช่อง2สาย2ช่อง3นะครับอยู่ลักษณะนี้ โอเคนะครับเรื่องคอร์ดเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องจำนะครับจำชื่อคอร์ดจำวิธีจับ นะครับแล้วก็ ฝึกเปลี่ยนคอร์ดให้มีความรวดเร็วนะครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับ คือ step ที่เราต้องการคือวางทีเดียวทุกนิ้วนะครับวางคอร์ดเนี่ยวางทีเดียวทุกนิ้วไม่ว่าคอร์ดจะกดกี่นิ้ว เราวางทีเดียว นะครับแต่ว่าแน่นอนนะมือใหม่หัดเล่นเนี่ยมันต้องวางทีละนิ้วก่อนอันนี้เป็นธรรมดานะครับอาจจะช้าหน่อยอันนี้คือเข้าใจไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าให้รู้ว่าเป้าหมายคือต้องวางทีเดียวให้ได้แล้วก็ได้เสียงที่ชัด ไม่ใช่เสียง อันนี้นี่คือเสียงบอร์ดนะครับ อาจจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะครับในการหัดเล่น โอเคทีนี้การฝึกนะครับก็ เริ่มต้นนะครับ ดูท่อน intro ก่อนนะครับ1 1ที่เราขีดขั้น1 1ครั้งแล้ว อันนั้นคือ1ห้องเพลงนะครับ1ห้องนั้นเราจะนับ4จังหวะเคาะ1 2 3 4นับเป็น1ห้องนะครับ ก็คอร์ด C เล่นไป2ห้องก็ดีดไป8ครั้งนะครับ ให้เราดีดลงอย่างเดียวก่อนนะครับง่ายๆก่อนดีดลงอย่างเดียว นับ1 2 3 4 1 2 3 4 1เข้าห้องต่อไปห้อง A minor นะครับก็เล่น A minor ไป2ห้อง ห้องละ4จังหวะนะครับ ก็เล่นไปตามคอร์ดนั่นเลยนะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟัง1รอบ 2 3 4 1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 กลับมาเริ่มใหม่นะครับ ซ้อมตรงนี้ก่อนนะครับ step แรก อาจจะพักวิดีโอไว้แล้วก็ ซ้อมตัวนี้ให้คล่องแคล่วนิดนึงก่อนนะครับเมื่อเริ่มคล่องแล้วนะครับมาดูท่อนต่อไป นะครับเดี๋ยวเราจะฝึกจังหวะไปพร้อมกับจังหวะกลองนะครับ จะทำให้เราฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับ 2 3 4 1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  2 3 4 นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับ ทีนี้ การเล่นจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เล่นด้วยการดีดลงอย่างเดียวนะครับ มันจะฟัง ธรรมดาเกินไปนะครับ เราก็จะใช้การตีคอร์ดนะครับ เพลงนี้นะครับ pattern ตีคอร์ดก็จะเป็นลงขึ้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 นลง นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย อาจจะย้ายไปอยู่ในตอนที่2นะครับ เรื่องของการตีคอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่1เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันแบบ basic มากๆสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นวันแรกอะไรเงี้ยก็คือสามารถเล่นได้เลยนะครับเพียงแค่เปลี่ยนคอร์ดให้ได้ความเร็วสักหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับโอเคที่ดูวิธีการเล่นเพลงกันก่อนนะครับ เราจะยังไม่ตีคอร์ดกันก่อนในช่วงที่1นะครับ เมื่อเราเล่น intro มาจบแล้วนะครับ intro 8ห้องนะครับมี4คอร์ด เราก็จะเข้าท่อนของเนื้อเพลงนะครับ ทีนี้ จริงๆเนี่ยเพลงเนี่ยถ้าเราเกิดเราเล่นคีย์ C เนี่ยมันจะต่ำกว่าต้นฉบับเขาอยู่3ระดับนะครับ มันก็ต้องร้องในคีย์ที่ต่ำลงมานะครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้คีย์ที่มันเป็น original นะครับคีย์เดิมให้เราเอา capo คาดช่องที่3นะครับ แล้วเราก็จับคอร์ด C ตรงนี้ C F minor F major 7 G นะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับคีย์ก็จะเท่ากับใน YouTube เลยนะครับสามารถเล่นพร้อมกับใน YouTube ได้เลย นะครับแต่ว่าเผื่อใครไม่มี capo นะครับก็เลยไม่คาดก่อนงั้นเราก็เล่นคีย์ต่ำๆไปก่อนไม่เป็นไร โอเคนะครับดูวิธีการเล่นเพลงนะครับ ไปอยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร และวันนี้เธอทำอะไร อยากจะเห็นว่าเธอมีความสุข จะได้รู้ว่าฉันนั้นทำถูกที่ปล่อยมือของเธอ นะครับลักษณะเบื้องต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ คีย์อาจจะต่ำหน่อยนะครับทีนี้คอร์ด C เนี่ยลงคำว่าอยู่ตรงนั้น คำว่านั้นนะครับคอร์ดน่าจะพิมพ์ตรงกับคำที่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเรานับเนี่ยมันจะลงคอร์ดละ8ครั้งนะครับเหมือนตอน intro เลยเหมือนตอนที่เราเล่นมาตอนแรก ก็คือคอร์ดละ2ห้องนั่นเองนะครับห้องละ4จังหวะ อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร อันนี้คือ1ห้องแล้วครบ4แล้ว แล้วก็เล่นต่อไป และวันนี้เมื่อกี้ C ก็ เล่นไป2ห้องนะครับ8จังหวะ ทีนี้เราอาจจะต้องไม่ต้องไปนับว่าเฮ้ยมัน4มัน8อะไรเงี้ยนะครับ สำคัญคือใช้ความรู้สึกนะครับว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันวิ่งไปเหมือนเรากำลังเปิดเพลงอยู่ในหัวของเรา นะครับเปิดเพลงแล้วก็เล่นไปพร้อมกับที่เราจำเพลงมานะครับเพราะถ้านับเนี่ยบางทีมันอาจจะสับสนว่าร้องเพลงบ้างนับจังหวะบ้างนะครับเพราะฉะนั้นใช้ความรู้สึกนะครับแล้วก็โฟกัสคำที่เปลี่ยนคอร์ดนะครับอย่างเช่นคอร์ด C ลงคำว่านั้นA minor ลงคำว่านี้F major ลงคำว่าเห็น G ลงคำว่ามือ นะครับตรงเนี้ยคือคำที่มันทำนองมันเปลี่ยน เสียงทั้งคอร์ดมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นจับจุดนี้สำคัญนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดให้ตรงกับตำแหน่งที่มันเปลี่ยนแค่นั้นนะครับที่เหลือเราแค่ประคองจังหวะไป เราดูกันอีกทีหนึ่งไปอยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร และวันนี้เธอทำอะไร อยากจะเห็นว่าเธอมีความสุข จะได้รู้ว่าฉันนั้นทำถูกที่ปล่อยมือของเธอ ไปอยู่กับเขามันดีใช่ไหม นะครับท่อนล่างก็เล่นเหมือนกันลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นกับกลองดูนะครับเผื่อว่าอาจจะทำให้จับจังหวะได้ง่ายขึ้น ไปอยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร และวันนี้เธอทำอะไร อยากจะเห็นว่าเธอมีความสุข จะได้รู้ว่าฉันนั้นทำถูกที่ปล่อยมือของเธอ ไปอยู่กับเขามันดีใช่ไหม และนิสัยเขาเป็นยังไง แต่ฉันเหลือเกินทุกอย่างรู้ว่ามันไม่เคยสว่างทางที่เธอตัดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับนี่คือในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวลิงก์เสียงกลองนะครับผมเปิดจากใน YouTube นะครับของ น่าจะเป็นฝรั่งอะไรเขาทำไว้นะครับเดี๋ยวค่อยแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ การฝึกกับกลองเนี่ยมันจะช่วยเหมือนมีคนมาตีกรอบจังหวะให้เราไม่ล้นเล่นล้นเล่นขาดอย่างเงี้ยนะเพราะกลองมันคุมจังหวะให้เราอยู่ มันช่วยเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมือใหม่ก็คือเปลี่ยนคอร์ดให้ทันให้ได้นะครับ ทีนี้แนะนำอีกสำหรับคนที่หัดเล่นใหม่เนี่ยแน่นอนว่าเปลี่ยนคอร์ดจะให้ทันวันเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ให้เราเบรกสมมติเราเปลี่ยนคอร์ดช้าหน่อยเนี่ยให้เราเบรกคำไว้อย่างเช่นอยู่ตรงนั้นนั้นจะเป็นอย่างไร และวันA minor เนี่ยลงคำว่านี้แต่คำว่านี้เนี่ยเราไปคอร์ด A minor ไม่ทัน เพราะฉะนั้น เราก็เบรกก่อนเปลี่ยนคอร์ดให้เสร็จแล้วก็ร้องต่อแล้ววันนี้จะทำอะไรนึกออกไหมฮะ เราก็เปลี่ยนคอร์ดให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยต่อท่อน แต่ว่าให้ A minor เนี่ยลงคำว่านี้เหมือนเดิมแล้ววันนี้จะทำอะไร อยากจะแล้วเปลี่ยนคอร์ดให้เสร็จแล้วลงคำว่าเห็นว่าเธอมีความสุข จะได้รู้ว่าฉันนั้นทำถูกที่ปล่อยเปลี่ยนคอร์ดให้เสร็จ มือของเธอ นะครับแนะนำว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะไม่เล่นผิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวการเปลี่ยนคอร์ดของเรามันก็จะค่อยๆไวขึ้นไวขึ้นนะครับต่อไปมันก็จะต่อเนื่องได้เองนะครับ แล้วก็เมื่อต่อเนื่องได้เนี่ยค่อยมาเล่นกับกลองก็ได้นะครับเพราะกลองเนี่ยเขาไม่รอเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ รอตัวเองเนี่ยเราจะต้องเบรก หัวห้องให้ดีนะครับ โอเคนะครับท่อนที่2ก็เล่นเหมือนกัน นะครับทีนี้พอมาท่อนก็เพราะฉันนั้นยังฝังอยู่นะครับตัวเนี้ยจะเปลี่ยนมาเล่นคอร์ดละ1ห้อง นะครับจะเปลี่ยนมา ทางที่เธอแยกไป one two three four ก็เพราะฉันนั้น ยังฝังอยู่ จมในวันเก่าๆของหัวใจ สมองฉันนั้น ใกล้ตาย ก็ยังคงเตือนว่าอย่าห่วงเธอแต่กลับเป็นใจฉันเอง ที่มันไม่ยอมจะปล่อยเมื่อกลับเป็นใจฉันเอง ที่มันไม่ยอมจะปล่อยเธอ นะฮะลองผิดนิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับก็คือตั้งแต่ก็เพราะว่าฉันนั้นยังฝังอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นคอร์ดละ1ห้อง นะครับเพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือว่าคำที่เปลี่ยนคอร์ดเนี่ยให้เป๊ะให้แม่นนะครับ จับให้ได้ว่าคำเปลี่ยนคอร์ดนั้นอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเราจับตรงนี้ได้เราจะเล่นกีตาร์ได้ง่ายมากนะครับ โอเคนะครับอันนี้สำหรับตอนที่1นะครับก็คือฝึกอย่างเนี้ยให้แม่นนะครับ จุดประสงค์ก็คือว่าเพื่อให้เราได้ฝึกซ้อมการเปลี่ยนคอร์ด ให้ไว และ ให้เราเข้าใจว่าต้องเปลี่ยนคอร์ดตรงไหน คอร์ดหนึ่งเนี่ยค่าความยาวของคอร์ดนั้นเล่นไปยาวเท่าไหร่4จังหวะ8จังหวะตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ต่อไปพบกันตอนที่2นะครับจะเป็นการ ตีคอร์ดนะครับก็จะมีความ ยากขึ้นมานะครับการตีคอร์ดก็ตีได้หลากหลายแบบนะครับโอเคไว้พบกันตอนที่2ครับ